เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในเกม Cabal กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกล่องสุ่มกิจกรรมกันดีกว่านี่เจ้ากล่องโอบตัวนี้เลยครับผมโดยบอกเลยนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยโอ้โหเราสะสมกันมา500กว่ากล่องเลยนะแล้วไอ้เจ้าโอบตัวเนี้ย3อันมันแลกได้1กล่องนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเท่ากับว่าในคลิปนี้เราเปิดกันเกือบ200กล่องเลยทีเดียวท่านผู้ชมเอาเป็นว่าก่อนที่จะมาดูรายละเอียดทั้งหมดกันเนี่ยผมก็มีอะไรแจ่มๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ Cabal Infinite Combo นะครับสำหรับใครที่สนใจเติมเงินเกมนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับร้าน Richman Shop โน 1เรื่องการให้บริการเติมเกมนะครับซึ่งบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเกมชั้นนำต่างๆให้เลือกเติมอีกมากมายเลยนะครับสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เลยด้วยเติมในเว็บเนี่ยจะได้รับ Richman Coin ที่ใช้แทนส่วนลดได้หรือเติมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด10เดือนตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับเติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องแบตเสื่อมนะครับเปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดีหรือว่าเครื่องร้อนง่ายเนี่ยผมขอแนะนำเจ้าแอปที่ชื่อว่า UgPhone ตัวนี้เลยนะครับเป็นบริการเช่า cloud phone ที่ถูกที่สุดและดีที่สุดในตอนนี้เลยด้วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะบอทเกมหรือ on ตัวได้แม้จะปิดคอมหรือมือถือไปแล้วก็ตามนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเจ้าแอปตัวนี้ยังสามารถรองรับได้ทุกระบบอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น Android iOS เวอร์ชัน PC นะครับหรือว่าจะเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็สามารถทำได้โดยราคาขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่วันละ8บาทเท่านั้นนะครับรับรองเลยว่าถูกกว่าค่าไฟบ้านแน่นอนโดยสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะหรือจะใส่เป็นโค้ดก็ได้นะครับ NC0001 เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับเพชรฟรีนะครับหรือใช้แลกเป็นส่วนลด35บาทเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยและการเล่นเกมจะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับ อ่ะโอเคท่านผู้ชมทีนี้ก่อนอื่นนะฮะเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าไอ้เจ้ากล่องที่เราจะเปิดกันในคลิปนี้เนี่ยเขามีอะไรแจ่มๆในกล่องกันบ้างหรือเปล่านะครับโดยให้เรามาที่หน้ากิจกรรมนะครับก็คือหน้าเว็บไซต์นี่แหละเสร็จแล้วก็ให้เลื่อนลงมาได้เลยนะครับโอบที่เรามีนะโอบสีฟ้านี่วิธีการแลกกล่องนะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยมาเจ้า NPC ตัวยูนที่บอดี้ไอนะเสร็จแล้วเนี่ยก็นำโอบ3อันนะครับแล้วก็หินบวกแดง3ก้อนรวมกันแล้วก็มาแลกกล่องได้1กล่องนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยในคลิปนี้เราใช้โอบ500กว่าอันนะเท่ากับว่าต้องใช้หินแดงเนี่ยอีก500กว่าก้อนด้วยนั่นเองนะครับเสร็จแล้วกล่องที่เราจะแลกได้เนี่ยก็คือกล่องสีแดงนั่นเองนี่เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเจ้ากล่องสีแดงเนี่ยมีอะไรแจ่มๆบ้างหรือเปล่านี่เจ้ากล่องตัวนี้เลยนะครับโดยของชิ้นแรกที่เห็นเลยนะก็คือเป็นพวกใบออฟเนาะใบออฟชุดกับอาวุธนะครับระดับกั้นขาวเลยด้วยและนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีใบออฟระดับกั้นแดงมาด้วยนะครับรวมไปถึงหินเจาะเนี่ยก็จะมีทั้งเจาะแดงนะครับแล้วก็เจาะขาวเนี่ยก็มีด้วยเหมือนกันนะส่วนที่เหลือนอกจากนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นพวกขยะทั้งหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นยาบัฟนะหรือว่าจะเป็นแหวนแบบ1วัน3วันเนี่ยก็มี เอาง่ายๆท่านผู้ชมสรุปเนี่ยครับก็คือต้องได้ใบออฟไม่ก็หินเจาะเนี่ยแหละไม่รู้ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะได้กันบ้างหรือเปล่านะครับทีนี้ก่อนอื่นนะครับเรามาแลกกล่องกันก่อนเลยดีกว่านี่อย่างที่บอกนะครับว่าให้ย้ายมาที่เมืองบอดี้ไอกลางเมืองเลยเสร็จแล้วก็วิ่งไปหาเจ้า NPC ตัวยูน อยู่นี่ไงกดปึงเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับเจ้าตัวโอบตัวนี้ทีนี้นะท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าเราสามารถแลกได้นะเพราะว่าผมเนี่ยดองเจ้าหินแดงมาเพียบเลยเดี๋ยวไม่พอเราไปซื้อเพิ่มกันต่อแต่ก่อนอื่นเราแลกมาก่อนเลยดีกว่าจัดไปครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเราเปิดที่หน้าตัวยูนตรงนี้ก่อนเนี่ยแหละจัดไปดอกแรกเนี่ยครับ13กล่องก็มาดีครับนี่ไงโอ้โห กูได้ขยะล้วนอะไรวะเนี่ยทีนี้เนี่ยสูตรในการเปิดของเรานะครับก็จะไม่ใช่การย้ายแมปไปเรื่อยแล้วนะแต่จะเป็นการเปิดที่หน้าตัวยูนเนี่ยแหละแต่ว่าเราจะย้ายแนวนะครับนี่ย้ายไปเรื่อยๆเลยตอนนี้เราเปิดแนว27ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะย้ายไป28นะครับก็มาที่เดิมเลยครับผมเสร็จแล้วก็ลุยกันต่อดอกที่2เนี่ยจัดไปอีกสัก15กล่องเลยแล้วกันก็มาดีครับนี่ไงโอ้โหเหมือนจะดีแหวน4มาเพียบแต่ว่ามึงเป็นแบบรายวันหมดเลยโอ้โห ทีนี้ต่อมาเนี่ยเราเปลี่ยนไปที่ แนวแรกๆบ้างดีกว่าเนาะไปแนวหนึ่งดีกว่าไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่าแนวหนึ่งโอ้โหคนยืนกันเพียบเลยมาลุยกันหน่อยแนวหนึ่งเนี่ยจัดไปสัก15กล่องเหมือนกันนะครับไม่ขอดูหน่อยสิโอ้โห แม่งเหมือนเดิมไม่มีอะไรลุ้นทีนี้ต่อมาเนี่ยเราลองไปแนว3ดูบ้างดีกว่านี่เจ้าตัวนี้เลยแล้วก็จัดไปอีกสัก16กล่องมาดูหน่อยซิว่าได้อะไรหรือเปล่าไม่ได้เลยเนี่ยครับต่อมาเราลองไปแนวเลขมงคลบ้างดีกว่านี่เลข9ไม่ได้มาซะนานแล้วเวลาเปิดเนี่ยก็ต้องเอาเลขมงคลด้วยนะเลข9แบบนี้เลยเนี่ยครับก็มาดีครับ <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยทีนี้ต่อมาเลขมงคลแล้วเนี่ยเราลองมาเลขที่มันไม่ค่อยมงคลบ้างดีกว่าเลข13นั่นเองนะผู้ชมแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะเราก็จะเปิดมันสัก13กล่องตามแนวเลยด้วยนี่โอ้โหขนาดบอกแล้วว่าไม่เกี่ยว <laughs> มึงก็ยังจะทำอีกแล้วต่อมาเนี่ยเราลองมาเปิดที่แนววอดูบ้างดีกว่านะครับเอาสักแนว19ก็แล้วกันเนาะนี่แนววอไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกันหรือเปล่านะลองดูก็ไม่เสียหายจัดไปงามๆ15กล่องลูกพ่อนี่มาดีครับโอ้โห กูจะเปิดร้านขายยาได้เลยก็ดูทีนี้ต่อมาเนี่ยผมว่าเราลองย้อนไปเล่นเลขเบิ้ลดูบ้างดีกว่าเริ่มจากนี่เลข11ก่อนเลยแล้วก็จัดไปครับผม19กล่องงามๆลูกพ่อขอดูหน่อยใบออฟโอ้โหไม่มาทีนี้นะต่อมาที่เลข22นะครับก็คือเป็นแนววอซะด้วยแล้วก็จัดไปอีก15กล่องก็มาดีครับโอ้โหมึงไม่มาเลยครับทีนี้เนี่ยก็ไปที่แนว33นะครับนี่ตัวนี้เป็นแนวพรีเมียมนะแล้วก็จัดไปอีก16กล่อง สวยๆขอสวยๆโอ้โหแม่งเอ้ยไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยวะแล้วก็ตอนที่แนว44นะครับอันนี้เนี่ยเป็นแนวปกตินะแล้วคนก็น้อยซะด้วยจัดไปแบบเต็มแม็กเลย15กล่องขอดีๆหน่อยขอโอ้โหแม่งลุ้นไม่ขึ้นเลยวะกิจนี้แนว44แล้วเนี่ยจริงๆต้องเป็นแนว55นะแต่ว่าเซิร์ฟแม่งเอาออกเนี่ยครับกลายเป็นแนว66เฉยเพราะว่าแนว55ไม่มีท่านผู้ชมไปลุยซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราเปิดได้แค่13กล่องแล้วหมดแล้วนะตอนนี้กล่องไม่เหลือแล้วนะครับจากตอนแรกเนี่ยมีอยู่เกือบ200กล่องเนาะเอาเป็นว่าลุยเลยก็แล้วกันนะครับจัดไปครับผมโอ้โห ปรากฏว่ากิจนี้ไม่ได้อะไรเลยท่านผู้ชมเอาจริงๆนะแม่งได้ยาอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โหแล้วก็แหวนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยได้มาโคตรเยอะแล้วแม่งหมดวันเดียวกันหมดด้วยบอกเลยว่างานนี้ไอ้แว่นมันเล่นเราอีกแล้วโอ้โหกิจมึงแต่ละอันนี้สุดตีนจริงๆทีนี้เนี่ยขออนุญาตนะครับพามาดูราคาหินหน่อยดีกว่าตอนแรกกะว่าหินถูกนะไอเราก็เอะใจแล้วว่าเอ๊ะทำไมหินมันราคาไม่ลงเลยวะเนี่ยตอนนี้เนี่ยน่าจะเข้าใจแล้วนะครับก็คือโอ้โหหินแม่งออกยากจัดราคาหินแดงนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 30,000 กว่านะส่วนเจาะขาวเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 250,000และสำหรับใบออฟนะครับนี่ดูใบ Magic Amp แล้วกันเนาะขั้นขาวด้วยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ใบละเป็นล้านเลยนะครับโอ้โหใบละเป็น M เลยบอกเลยว่าถ้าเปิดได้เจ้าใบนี้มาสักใบหนึ่งนี่รวยเลยนะแต่สรุปเนี่ยก็คือไม่ได้อะไรเลยนะครับได้ยามาโคตรเยอะแล้วก็แหวนโง่ๆเต็มไปหมดเลยเนี่ยดูดิโอ้โหแล้วกูจะใส่ยังไงมึงหมดวันเดียวมันหมดเลยเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการเปิดกิจกรรมนะครับกล่องสุ่มประจำซีซั่นเนาะเรียกได้ว่าเปิดกันเกือบ200กล่องนะครับสรุปก็คือเจ๊งอีกแล้วครับผมบอกเลยว่าไอ้แว่นของเราเนี่ยไม่เคยแผ่วเลยนะกิจกรรมแต่ละตัวมันนี่สุดยอดจริงๆเอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม